รอคนแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เมื่อคืนได้ดูคอนเสิร์ตกันจนถึง อังกอร์นะคะ จนถึงห้าทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืนก็ทักทายเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้มีเรื่องสำคัญจะมาชี้แจงเพราะว่ากระแสจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยหลายข้อก็เลยวันนี้ช่อต้อง ขอโอกาสมาชี้แจงหน่อยนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก่อนที่เราจะเริ่มการไลฟ์คอนเสิร์ต Mayday Mayday เราช่วยกัน ในตอนหนึ่งทุ่มของวันนี้นะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงยังไม่มีคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการแจกรหัสการขอรับสิทธิ์รับเงินเราช่วยกัน สามพัน ใดๆทั้งสิ้น วันนี้มาเจอกันเพื่อที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกฎกติกา แล้วก็ข้อสงสัยต่างๆที่มีคนถามมาเยอะตลอดคืนที่ผ่านมานะคะ แป๊บเดียวก็ หนึ่งหมื่น แล้วนะคะ เดี๋ยวรอรอคนสักนิดนึงนะคะ ขอสัก สองสาม นาทีนะคะ ให้ทุกคนเข้ามากันเยอะๆหน่อย เราจะได้ พูดประเด็นต่างๆที่มีข้อสงสัยกัน แล้วก็มีการสอบถามเข้ามาในทุกช่องทางของคณะก้าวหน้า รวมถึงอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้องนะคะ เพจธนาธร แม้แต่เพจสสของพรรคก้าวไกล ไปจนถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็โดนสอบถามมาเยอะในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าก็ยืนยันนะคะว่าโครงการ คอนเสิร์ตระดมทุน Mayday Mayday เราช่วยกัน เป็นโครงการที่ริเริ่มขึ้นโดยที่ คณะก้าวหน้าโดยคุณ Thanathorn Juangroongruangkit นะคะ ประธานของคณะก้าวหน้า เป็นผู้ที่ไปคุยกับคนในแวดวงศิลปินศิลปะ สองสาม คนนะคะ แล้วก็เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา เป็นโครงการที่จัดขึ้นมาเร่งด่วนพอสมควรนะคะ เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้รับเสียงตอบรับดีขนาดนี้ ใครที่ได้ดูคอนเสิร์ตเมื่อคืน ซึ่งตอนนี้ทะลุ หนึ่งล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ได้ดูคอนเสิร์ตเมื่อคืนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าอยากให้เราปรับปรุงหรือว่ามี feedback อะไรที่จะให้กับทีมงานนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวจะเริ่มชี้แจงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เข้ามา ยี่สิบสองจุดสี่ เค แล้วนะคะ มีหลากหลายคำถามค่ะ ที่ช่อได้รวบรวมทีมงานได้รวบรวมกันมา ตลอดคืนที่ผ่านมานะคะ ว่า ตกลงหลายคนสงสัยการขอรับสิทธิ์เป็นยังไง ทำไมแอดมินไม่อ่านสักทีนะคะ ทำไมถึงยังไม่ได้ ตกลงธนาธรแจกเงินหรือเปล่านะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาชี้แจงกัน ในข้อสงสัย แล้วก็เรื่องที่อาจจะมีความเข้าใจผิดกันไปเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ากระแสข่าวมันไปเร็วการสื่อสารก็เลยอาจจะตกตกหล่นๆกันไปบ้างนะคะ เอาละค่ะ ยี่สิบหกจุดสาม เค แล้วนะคะ ขอเริ่มต้นการชี้แจงจากคณะก้าวหน้าเกี่ยวกับคอนเสิร์ต Mayday Mayday เราช่วยกันที่จัดขึ้นผ่าน Facebook Live ของเพจคณะก้าวหน้าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงประมาณห้าทุ่มมีอังกอร์ต่อนะคะ พี่ดิษสมายบัฟฟาโลเล่นอังกอร์ให้เราอีกตั้ง สามสี่ เพลง จบตอนประมาณสักเกือบๆห้าทุ่มครึ่งได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่หลายๆคน บอกมาในคอมเมนต์ว่ามีความสุขมาก เพราะว่าในช่วงโควิดตลอดเกือบสองเดือนที่ผ่านมา ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนเหี่ยวแห้งจิตใจก็รู้สึกเครียดนะคะ มีคนตกงาน มีความ ว้าวุ่นต่างๆเข้ามาในจิตใจเยอะ เพลงก็ช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ ที่เยียวยาจิตใจของทีมงานทุกๆคนเมื่อคืนนี้ก็คือยอดบริจาคนะคะ คอนเสิร์ตระดมทุนของเรากลไกก็คือเราเป็นแพลตฟอร์มกลาง คณะก้าวหน้าใช้เงินของคณะจ้างศิลปินที่ตกงานจากช่วงโควิดนะคะ มาเล่นเพลง ค่าใช้จ่ายในการไลฟ์สถานที่จิปาถะอื่นๆทั้งหมดเป็นของเรา แล้วเราก็เปิดให้คนที่ฟังเพลงเนี่ยระดมทุนร่วมบริจาคเข้ามาตามกำลังทรัพย์ตามศรัทธาตามความพอใจของแต่ละคน เพื่อที่จะส่งต่อเงินที่ได้รับมาจากการระดมทุน โดยไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆเลย เงินจ้างศิลปิน เงินค่าไลฟ์ทั้งหมดเป็นเงินของคณะก้าวหน้าเองนะคะ เงินบริจาคทั้งหมดที่ประชาชนบริจาคมาจะถูกส่งต่อให้กับประชาชนที่ขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกันเข้ามาผ่านทางเพจคณะก้าวหน้า สามพัน บาท สามพัน บาทให้ทั่วหน้าเพื่อพิสูจน์ว่า ยู บี ไอ หรือว่าการให้เงินที่เป็นเงินเดือนพื้นฐานอย่างน้อยในช่วงฉุกเฉินแก่ประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ เราไม่ใช่รัฐบาล เราก็จึงทำได้เฉพาะตามกำลังของประชาชนที่บริจาคมาให้เราบริจาคมาเท่าไหร่ เราก็มอบให้คนได้จำนวนเท่ากับเงินที่เราได้รับมา เมื่อคืนนี้นะคะ การจัดคอนเสิร์ต สี่ ชั่วโมงกว่าๆของเรา มียอดบริจาครวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันสี่สิบสี่ บาทนะคะ อันนี้ถึงช่วงหลังจบไลฟ์ประมาณเที่ยงคืนนะคะ แต่ว่าตลอดทั้งคืนมีคนที่ได้ดูไลฟ์ย้อนหลัง แล้วก็โอนเงินเข้ามาต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นยอดเงินก็อัปเดตตลอดเวลาเรียลไทม์มากๆเหมือนกันนะคะ ตีซะว่า หนึ่งล้านกว่าๆประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ยนะคะ เราจะมอบเงินเยียวยาเราช่วยกันให้กับพี่น้องประชาชนที่ขอรับสิทธิ์เข้ามาได้ทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน ฟังตัวเลขแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจกันนะคะ หนึ่งล้านกว่าบาท ฟังดูเป็นเลขที่ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเมื่อเราแจกให้คนจำนวนมากนะคะ คนละ สามพัน บาทก็ได้ทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน แล้วก็มีเงินบริจาคทยอยเข้ามาอีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจำนวนคนก็จะที่จะได้รับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ สมกับชื่อคอนเสิร์ตเราช่วยกัน ย้ำอีกครั้ง เงินทั้งหมดนี้ สื่ออาจจะไปพาดหัวหรือประชาชนอาจจะไปพูดกันนะคะว่าธนาธรแจกเงิน สามพัน บาท ธนาธรเอาเงินมาช่วยเหลือประชาชน ขอบคุณธนาธรช่วยประชาชน ขอบคุณคณะก้าวหน้าช่วยประชาชน คุณขอบคุณผิดคนนะคะ เงินที่เราส่งต่อ สามพัน บาทให้กับแต่ละคน ไม่ใช่เงินจากธนาธร ไม่ใช่เงินจากคณะก้าวหน้า เงินของเราแค่เงินที่ใช้จัดคอนเสิร์ตขึ้นมาเท่านั้น แต่เงิน สามพัน ที่ส่งมอบให้กับแต่ละคนที่ได้รับไปแล้ว ตอนนี้คนก็ได้รับกันไปเกือบจะครบแล้วนะคะ เรากำลังทยอยโอนกันอย่างเต็มที่ เงินทั้งหมดคือเงินจากประชาชนเราประชาชนช่วยเหลือกัน เราก็อยากให้คนได้เยอะที่สุดนะคะตั้งเป้าไว้ว่าอยากช่วยให้ได้สัก หนึ่งพัน คนมันเป็นจำนวนที่เล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่เดือดร้อนแต่ในฐานะที่เราเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันเราไม่ใช่หน่วยงานรัฐเราไม่ใช่องค์กรที่แสวงหาผลกำไรเป็นพันๆหมื่นๆล้านนะคะเราทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ศูนย์กลาง เอาเงินบริจาคของประชาชนที่ยังพอมีกำลังทรัพย์ยังพอสู้ไหวในช่วงนี้ส่งต่อให้กับคนที่จะสู้ไม่ไหวจะขาดใจท้อแท้ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะเราแค่จุดตรงกลางเอาเงินจากทุกคนที่ตั้งใจบริจาคมาส่งให้กับคนที่กำลังรอรับอยู่เท่านั้นเองนะคะขอบคุณประชาชนทุกคนขอบคุณผู้บริจาคทุกๆคนจริงๆ ที่ทำให้คำว่าเราช่วยกันเป็นจริงได้ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมายาวมาจนถึงวันนี้ยอดบริจาคก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ การรับบริจาค ทำอย่างไร ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการรับบริจาคทำผ่านบัญชีเดียวเท่านั้นบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะผ่านเลขบัญชี สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าแปด สี่ศูนย์เก้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ชื่อบัญชีของช่อเองนางสาวพนิกาวานิช ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะใครที่ยังอยากจะโอนอยู่ก็กลับไปดู Facebook Live คอนเสิร์ตเมื่อคืนเราก็ขึ้นทั้งเลขบัญชีแล้วก็ คิว อาร์ Code ให้นะคะในคอมเมนต์เดี๋ยวทีมงานก็จะมาแปะรายละเอียดการโอนเงินรับบริจาค ได้เช่นกันสามารถโอนมาได้ตลอดเวลานะคะแต่ ยอดโอนโอนบริจาคระดมทุนสามารถทำกันได้ตลอดเวลาแต่มาถึงจุดสำคัญแล้วค่ะแต่การรับสิทธิ์การขอรับสิทธิ์รับเงินเราช่วยกัน สามพัน บาทขอความกรุณาจริงๆนะคะว่า เราขอใช้กฎกติกาเดิมที่เราใช้เมื่อคืนก็คือการขอรับสิทธิ์เราจะเริ่มนับ คือเราให้ระบบ first come first serve มาก่อนได้ก่อนนะคะและเราจะเริ่มนับเพื่อความเป็นธรรมสำหรับทุกคนเริ่มสตาร์ทพร้อมกันนะคะเราจะเริ่มนับในไลฟ์เมื่อมีการบอกรหัส โดยช่อซึ่งเป็นพิธีกรแล้วเท่านั้น ท่านส่งมาตอนนี้นะคะไม่ว่าจะช่องทางไหนหน้าไมค์หลังไมค์ inbox คอมเมนต์ต่างๆต้องขอโทษจริงๆที่เราไม่สามารถนับได้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะท่วมท้นจนคนที่เขาจัดการเรียงลำดับเนี่ยทำงานไม่ไหวนะคะขอเริ่มสตาร์ทพร้อมกันในไลฟ์เมื่อมีการบอกรหัส สำหรับการรับสิทธิ์ในแต่ละรอบแล้วเท่านั้นถึงค่อยส่งเข้ามาในกล่องข้อความหรือว่า inbox ของเพจคณะก้าวหน้านะคะ นี่ก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ส่งมาตอนนี้ แอดมินก็เปิดอ่านไม่ทันนะคะมีคนถามมาว่าส่งตั้งแต่เมื่อคืนทำไมแอดมินยังไม่เปิดอ่านเลยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าไม่ทันนะคะแล้วก็เมื่อตัด ครบตามจำนวนที่เอ่อเป็นจำนวนที่จะได้เงินแล้วเนี่ยที่เหลือแอดมินไม่สามารถที่จะคลิกตามไปอ่านในทุกๆข้อความที่ส่งมาได้จริงๆต้องขอโทษด้วยนะคะที่เรามีจำนวนคนไม่พอที่จะคลิกเข้าไปดูข้อความของทุกๆคนแต่ว่าไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลยต่อความเดือดร้อนของแต่ละท่านที่ส่งเข้ามานะคะเพียงแต่ว่าแอดมินเรามีแค่ไม่กี่คนทำงานไม่ทันเมื่อตัดครบตามจำนวนที่ได้เงินแล้วเนี่ยเขาก็ ต้องไปทำงานใน process ในขั้นตอนอื่นๆต่อไปนะคะยังไงก็ตามขอบคุณทุกๆคนที่บริจาคขอบคุณทุกๆคนที่ส่งข้อความเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นถามทุกสุขเอ่อขอรับสิทธิ์หรืออะไรก็ตามแต่ว่าย้ำอีกครั้งว่า อย่าเพิ่งส่งมาตอนนี้ หน้าไมค์หลังไมค์อย่าเพิ่งส่งมาตอนนี้รอ ฟังรหัสซึ่งจะบอกตอนที่ไลฟ์ในคอนเสิร์ตตอนหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปแล้วเท่านั้นแล้วท่านค่อยส่งกันเข้ามานะคะตอนนี้เนี่ย ยิ่งส่งเข้ามา inbox ก็ยิ่งเยอะข้อความเยอะเต็มเมื่อถึงเวลาที่เราเตรียมการที่จะรับคนที่ขอรับสิทธิ์แบบมีรหัสเข้ามาจริงๆเนี่ยก็จะทำได้ช้ายิ่งขึ้นนะคะการโอนเงินให้ท่านที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยมันก็จะช้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือจริงๆ คนที่ ส่งข้อความเข้ามาตอนนี้ขอความกรุณาหยุดก่อนเดี๋ยวเรารอฟังคอนเสิร์ตเริ่มคอนเสิร์ตเริ่มไลฟ์มีการบอกรหัสสำหรับรับสิทธิ์แล้วท่านค่อยส่งเข้ามานะคะอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือขอความกรุณาอย่าเดินทางไปไหน มีการปล่อยข่าวบ้างลือกันไปเองบ้างเข้าใจผิดบ้างนะคะว่าให้ไปรับเงินที่นั่นที่นี่มีการแจกเงินที่นั่นที่นี่ ยืนยันตรงนี้นะคะในนามของคณะก้าวหน้าการรับสิทธิ์เงินเยียวยาเงินเราช่วยกัน สามพัน บาทใช้กติกาเดิมทางออนไลน์เท่านั้น ออนไลน์เท่านั้นนะคะไม่มีการไปเดินทางไปรับเงินที่ไหนทั้งสิ้น อย่าไปเลยค่ะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิดแม้ตัวเลขจะลดลงแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ควรมีการรวมตัวของคนหมู่มากเราไม่อยากให้เกิดภาพที่ประชาชนไปออกันในสถานที่ใดที่หนึ่งที่ถูกปล่อยข่าวว่าจะเป็นที่แจกเงิน แล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนนะคะเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะต้องมาคอยดูแลเป็นความวุ่นวายไปหมดตัวท่านเองที่มาเสี่ยงติดโรคแล้วก็เสี่ยงแพร่โรคแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะได้รับสิทธิ์ไม่ใช่ว่าจะได้รับเงินนะคะเพราะว่าไม่มีนโยบายในการแจกเงินในสถานที่ใดๆแน่นอนเราใช้วิธีการโอนเอาเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็เพื่อความเรียบร้อยนะคะย้ำอีกครั้งเจอข่าวปล่อยข่าวลอยข่าวลือกันไปข่าวเข้าใจกันไปเองว่าจะมีการแจกเงินโดยธนาธรโดยคณะก้าวหน้าโดยใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรา ที่นั่นที่นี่ซึ่งเป็นสถานที่ที่นัดให้ท่านไปรับเงินไม่จริงทั้งสิ้นนะคะไม่จริงทั้งสิ้นการบริจาคสามารถบริจาคได้เรื่อยๆในบัญชีของเราซึ่งสามารถกลับไปดูย้อนหลังในเพจ ในเพจคณะก้าวหน้าได้นะคะซึ่งมีการไลฟ์ไปแล้วเมื่อคืนเรามี คิว อาร์ Code มีเลขบัญชีให้ยังบริจาคเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง มีเงินสะสมเข้ามาในบัญชีแล้วเมื่อเริ่มไลฟ์ การขอรับสิทธิ์เราจะเริ่มนับคนที่ส่งเข้ามาเป็นคนแรก เมื่อมีการบอกรหัสและบอกว่าเริ่มส่งเข้ามาได้แล้วเท่านั้นนั่นก็คือหลังหนึ่งทุ่มของวันนี้แน่นอนนะคะอย่าเพิ่งส่งมาตอนนี้อย่าเดินทางไปรับเงินหรือรอรับเงินหรือขอรับเงินที่ไหนทั้งสิ้น ในวันนี้หรือว่าจะวันไหนก็ตามไม่มีนโยบายช่วยกันแชร์ข้อความนี้ไปด้วยนะคะไม่อยากให้เกิดภาพคนไปต่อคิวไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดเสียเงินทองค่ารถตากแดดมายืนรอแล้วก็ไม่ได้เงินด้วยนะคะช่วยกันเป็นห่วงดูแลกันและกันด้วยนะคะไม่อยากให้ใครมาเสี่ยงชุมนุมรวมตัวกันในที่ที่มีคนเยอะๆแล้วก็เสี่ยงแพร่โรคเสี่ยงติดโรคไปแล้วก็ยังผิดหวังเสียกำลังใจด้วยนะคะ มีเรื่องที่ต้องการประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงก็คือมีคนแจ้งเรามาเยอะเลยนะคะว่า มีคนที่ไปแอบอ้างบอกว่าให้โอนเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้เพื่อร่วมระดมทุนกับโครงการ MayDayMayDay เราช่วยกันของคณะก้าวหน้ายืนยันตรงนี้อีกครั้งบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะคือบัญชีชื่อนางสาวพรรณิกาวานิชธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ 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 ห้า แปด บัญชีเดียวเท่านั้นถ้าเป็นชื่อบัญชีอื่นไม่ใช่ชื่อพรรณิกาวานิชไม่ใช่เลขบัญชีตามที่ขึ้นไปข้างต้น ไม่ใช่บัญชีจริงนะคะท่านโอนไปเสียเปล่าจะไม่จะไม่มีประชาชนได้รับเงิน สามพัน นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่บัญชีที่เราใช้ในการระดมทุนทำผ่านบัญชีเดียวเท่านั้นช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันกระจายข่าวด้วยนะคะไม่อยากให้ใครที่มีความหวังดีกับเพื่อนพี่น้องชาวไทยอยากจะส่งต่อเงินไปให้ถึงมือคนที่ ก็ขอบคุณทั้งคนฟังขอบคุณที่มาร้องเพลงให้เรานะคะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากจริงๆเมื่อวานนี้แม้จะทีมงานอยู่กันแค่ไม่กี่คนนะคะแค่ทีมไลฟ์แล้วก็ศิลปินที่เกี่ยวข้องผลัดเปลี่ยนกันมากันไป แต่ว่าบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นใจมากจริงๆขอบคุณอีกคนนึงก็คือขอบคุณแกรมมี่นะคะที่ เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการเพื่อสาธารณกุศลช่วยคนที่กำลังเดือดร้อนจากโควิดก็คิดค่าลิขสิทธิ์เราในราคาที่เป็นมิตรมากๆนะคะแล้วก็ แกรมมี่เองก็เราหวังว่าจะได้ร่วมงานกันต่อไปแล้วกันในอนาคตที่เป็นงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะย้ำอีกครั้งคอนเสิร์ตใน คืนนี้จะเริ่มต้นขึ้น เวลา สิบเก้านาฬิกา หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปการขอรับสิทธิ์ทั้งหมดจะเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อมีการบอกรหัส ในไลฟ์แล้วเท่านั้นบอกรหัสเลขในไลฟ์แล้วท่านค่อยส่งมาเพราะว่าในข้อความต้องมีรหัสมาด้วยเราถึงจะนับเป็นผู้ที่ขอรับสิทธิ์ที่สมบูรณ์นะคะส่วนคนที่ได้รับเงินไปแล้ว ขอความกรุณานิดนึงได้ไหมคะถ้าสะดวกที่จะเปิดเผยตัวถ้าสะดวกจริงๆใครไม่สะดวกไม่เป็นไรใครที่รับเงินไปแล้วและสะดวกเปิดเผยตัวช่วยโพสต์ขอบคุณประชาชนที่บริจาคเงินมาเมื่อวานนี้หน่อยนะคะอย่าขอบคุณเราอย่าขอบคุณธนาธรไม่ใช่เงินเราไม่ใช่ธนาธรช่วยคนไม่ใช่คณะก้าวหน้าช่วยประชาชนคนไทย ประชาชนคนไทยเราช่วยประชาชนด้วยกันเองเงินจากประชาชนคนละสิบคนละร้อยคนละพันคนละหมื่นเมื่อวานนี้มีตั้งแต่สิบเจ็ดบาทไปจนถึงหลักหลายหมื่นนะคะคนที่บริจาคเข้ามา มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากคนที่ได้เงินไปแล้วขอให้ ถ้าไม่ลำบากเกินไปช่วยโพสต์ขอบคุณประชาชนเหล่านี้ผู้บริจาคของเราที่บริจาคกันตามกำลังตามความศรัทธาตามกำลังที่มีนะคะแม้ว่าตอนนี้ก็เดือดร้อนมากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปแต่ก็ยังมีจิตใจที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยู่นะคะโพสต์ขอบคุณพวกเขาไม่ต้องขอบคุณเราเลยไม่ต้องขอบคุณใครในคณะก้าวหน้าทั้งสิ้นขอบคุณประชาชนแล้วก็ขอเชิญชวนว่าประชาชนที่ยังพอมีกำลังทรัพย์บริจาคขอให้ร่วมกันบริจาค มีความต้องการหลั่งไหลเข้ามาหาเราเป็นหมื่นๆเผลอๆถึงแสน คนที่เดือดร้อนมีมากจริงๆตอนนี้เงินเท่าที่เราได้รับบริจาคมาช่วยคนได้แค่หลักไม่กี่ร้อยคน สามสี่ร้อย คนเท่านั้นเราอยากจะให้คนได้เงิน สามพัน บาทนี้มากที่สุดแต่สิ่งนั้น เราทำเองไม่ได้ ประชาชนช่วยกันทำค่ะ ถ้าประชาชนบริจาคกันมาเยอะๆไม่ต้องคนละมากๆคนละสิบคนละร้อยบาท แต่ว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนคนละสิบคนละร้อยคนละพันตามแต่กำลังที่มีก็จะมีเงิน สามพัน นี้พอแจกจ่ายคนอีกจำนวนมาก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 ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ความต้องการความเดือดร้อนความทุกข์ยากมีมากจริงๆแต่เราเชื่อว่าน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยในยามยากแบบนี้ มีไม่ต่างกันเรามาแข่งกันดูค่ะว่า เราสามารถทำได้ไหมช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละสิบคนละร้อยบาทช่วยกันบริจาคเพื่อที่จะส่งต่อเงิน สามพัน บาทนี้ให้ชีวิตของคนที่เดือดร้อนลำบากไม่มีค่าเช่าห้องจะโดนไล่ออกจากบ้านไล่ออกจากห้องตกงานไม่มีงานทำไม่มีข้าวจะกิน ให้เงินร้อยบาทสามร้อยห้าร้อยพันบาท ไปต่อชีวิตของพวกเขานะคะให้เงิน สามพัน บาทนี้ทำให้พวกเขายังมีความหวังกับชีวิตต่อไปได้อีกสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีกว่านี้และทุกคนกลับมายืนด้วยลำแข้งของตัวเองอีกครั้งระหว่างนี้เราช่วยกันคืนนี้อย่าลืมนะคะหนึ่งทุ่มตรง ส่งข้อความมาตอนนี้ยังไม่นับขออภัยจริงๆแอดมินยังไม่เปิดอ่านขอโทษจริงๆเพราะว่าข้อความไหลมานาทีละเป็นร้อยเป็นพันข้อความ ไม่สามารถที่จะเปิดอ่านของทุกคนได้จริงๆแต่เรา ตั้งใจจริงที่จะรับรู้ถึงความเดือดร้อนของทุกๆคน คืนนี้ สิบเก้านาฬิกาผู้ที่ขอรับสิทธิ์ค่อยส่งมาตอนได้ได้ประกาศรหัสในไลฟ์แล้ว ส่วนผู้ที่อยากจะบริจาค อยากจะดูซิว่าด้วยกำลังเล็กๆของพวกเราคนธรรมดาธรรมดาจะช่วยเพื่อนพี่น้องคนไทยให้ได้ สามพัน บาทได้สักกี่คน บริจาคกันเข้ามาได้นะคะ มีการ ให้รายละเอียดเลขบัญชีไว้ในคอมเมนต์แล้ว หรือใครสะดวกเป็น คิว อาร์ Code กลับไปดูในเพจของเราที่เป็นวิดีโอ Facebook Live ของเมื่อคืน เราขึ้น คิว อาร์ Code และเลขบัญชีเอาไว้เหมือนกันนะคะ มาช่วยกันส่งต่อเงิน สามพัน บาทนี้ไปให้กับคนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ วันนี้ชี้แจงเท่านี้ขอให้ช่วยกันเผยแพร่ ข้อความต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆนะคะ ช่วยกันบริจาคเข้ามาเพื่อส่งต่อเงิน สามพัน เงินเราช่วยกันให้คนจำนวนมากที่สุดที่จะทำได้ คนที่ขอรับสิทธิ์ใจเย็นๆ รอทุ่มหนึ่งรอประกาศรหัส แล้วค่อยส่งเข้ามาทางกรอบข้อความของคณะอนาคตใหม่ บัญชีมีบัญชีเดียว ใครไปแอบอ้างไม่ใช่บัญชีของเราที่เป็นชื่อพนิกาวานิชไทยพาณิชย์ เลขบัญชีตามที่ปรากฏในคอมเมนต์ แล้วก็ใน Facebook Live ของเมื่อคืนนี้ พวกเขาคือคนที่เป็นผู้ไม่หวังดี เป็นผู้ที่จะหลอกลวงเอาเงินจากท่าน อย่าเชื่อ ใครที่ไปปล่อยข่าวว่าไปรับเงิน ที่นั่นที่นี่มีแจกเงิน โดยคณะก้าวหน้า โดยธนาธร โดยใครก็ตามที่เกี่ยวกับเรา ที่นั่นที่นี่ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น กรุณาอย่าไป และห้ามคนที่จะไปด้วยนะคะ ไม่อยากให้ไปรวมตัวไปออกัน แล้วก็เสี่ยงติดโรค แล้วก็ไม่ได้เงิน แล้วก็ผิดหวังด้วยนะคะ คืนนี้เจอกันใน Facebook Live แล้วก็เรามาดูกันว่าเราจะช่วยเหลือมอบเงิน สามพัน บาท ให้กับคนได้จำนวนกี่คนในวันนี้ เราช่วยกัน ช่วยส่งต่อความหวัง ช่วยส่งต่อเงินจำนวนไม่มากไม่มาย แต่จะต่อชีวิตให้กับคนจำนวนมาก เรามาดูกันค่ะ คืนนี้ได้สักกี่บาทกัน เดี๋ยวเจอกันตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ